Deal damage to Supply Llamas เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อลามะ ลามะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าทรายจะไม่มีวิดีโอขณะที่ทำการยิงมัน เพราะว่าทรายหาไม่เจอตั้งแต่วันที่ 6 นะคะ จนถึงวันที่ 7 เนี่ย เล่นไปกี่ตากี่ตาก็ไม่เจอดังนั้น ก็จะบอกว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลามะมันเกิดสุ่มนะคะ ดังนั้นทรายจะไม่สามารถบอกได้ว่า มันจะอยู่ที่ไหน เมื่อก่อนมันเคยมีข้อคนขายม้า เอ้ย ข้อคนเลี้ยงม้านะคะ ก็จะมีจุดเกิดประจำอยู่1ตัว แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว เพื่อนๆก็ต้องอาศัยดวงนิดนึง อาจจะทำเสร็จในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าก็ได้ค่ะ แต่มันก็มีทริคการหาประมาณหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็อาศัยบินรอบๆ Rave Cave ก็ได้ หรือว่าบินระหว่างบอลลูนนะคะ บินไปบินมาเพื่อดูว่าลามะเนี่ยมันจะเกิดแถวนั้นบ้างหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมเอากระสุนไปให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าน้องลามะเนี่ยมีเลือดเยอะประมาณหนึ่งเลย โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือน ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ